สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดอีกตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นาสิพาพี่น้องไปวัด ไปทำบุญ วันออกพรรษาไปตักบาตรเทโพ เทโวเนาะพี่น้อง นาก็กำลังตื่นมาก็มานั่งจัดของสิไปใส่บาตรล่ะเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดเป็นชุดเป็นชุด นาสิเฮ็ดเป็นชุดจั่งซี้ล่ะ เวลาใส่มันจั่งใส่ง่าย มันจั่งบ่เหี่ย มันจั่งบ่หล่นเนาะพี่น้อง ก็พระมีสามองค์ก็จัดไปเลยจ้า ก็ใส่ซองนำ ใส่ก็แล้วแต่เราสิใส่ แล้วแต่เราศรัทธาหั้นล่ะพี่น้อง ก็ใส่ไปเลยจ้า ปีนี้แม่ย่าให้นาไปเนาะ เพราะว่านาก็บ่ค่อยได้ไปวัดโดนแล้ว ตั้งแต่มาขายของนี่ก็ยากนำร้านค้าก็บ่ได้ไป แม่ย่าก็เลยขายของให้ มื้อนี้นาก็เลยสิไปเนาะพี่น้อง ก็ออกมาขายของช่วยแม่ย่าก่อน ก่อนสิไป คนก็มาซื้อของหลายอยู่พี่น้อง เพิ่นซื้อของไปใส่บาตรทำบุญ สบายดีทุกคน มาพ้อกับสาวนาอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวนาสิพาทุกคนไปทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ออกพรรษา ตักบาตรเทโวเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุอนุญาตถอดแมสเลยพี่น้อง มาเร็วๆ ไปพ้อกันอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ไปวัดกันเลยเนาะพี่น้อง จากเรือนแม่ย่าไปวัดก็บ่ไกลดอกพี่น้อง ก็สิประมาณโลโลหนึ่งนี่ล่ะพี่น้องบ่ไกล นาก็ย่างไป
นะโม
มาฮอดวัดแล้วก็สุขกายสุขใจเนาะพี่น้อง
ตัสสะ ภะคะวะ
มื้อนี้นาก็พาพี่น้องมาเอาบุญวันออกพรรษาเนาะจ้า ก็ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขกายสบายใจ อย่ามีความทุกข์ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะพี่น้อง ครอบครัวของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนำเด้อจ้า พามาเอาบุญมื้อนี้
คุณโยมทุกคนก็จัดไทยทาน ไทยธรรมของตนเองขึ้นจบที่ศีรษะ ยกขึ้นใส่หัวเด้ออธิษฐาน ได้ว่าตามหลวงพ่อ ข้าวของข้าพเจ้า เรื่องไทยธรรมของเจ้า
มาวัดก็มาพ้อย่าเนาะ มีแต่ย่า <laughs> นี่ก็ย่าคือกัน อันนี้ก็แม่นย่า ย่าผู้เพิ่นสนับสนุนอยากให้นาเฮ็ด YouTube นั่นล่ะ เพิ่นก็ดี มาวัด <laughs> เอิ้นกันมาถ่ายรูปว่าหลานไพร่สิถ่ายคลิปไปให้ทางลาวเบิ่งเพิ่นว่า <laughs> ก็ดี นามาอยู่นี่ก็โชคดี มีแต่คน อ่า จั่งใดอะ เอิ้นว่าจั่งใดอะ คนเมตตา คนรักเนาะ ก็ดีอยู่ มาเป็นลูกไพร่บ้านเพิ่น อันนี้ก็สิเป็นหลาน ก็เป็นย่าเนาะ มีแต่ญาติญาติกัน หมู่บ้านเพิ่นก็สิเป็นหมู่บ้านน้อยเนาะ สิว่าน้อยก็บ่น้อยดอก กลางกลาง ก็คนในหมู่บ้านก็ นาก็พอสิรู้จัก เกือบเบิดทุกคน เพราะว่าร้านนาก็เป็นร้านขายของเนาะ เวลาคนมาซื้อของอิหยังจั่งซี้ก็รู้จักกัน ก็คุยกัน ก็คนในหมู่บ้าน อันนี้ก็สิเป็นพ่อใหญ่บ้าน พ่อใหญ่กำนันเนาะพี่น้อง ก็ใส่บาตรเลย พระกำลังมาพี่น้อง ทำบุญแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นเนาะพี่น้อง จากที่แบบคิดหลาย เครียด แบบท้อ บ่อยากเฮ็ด YouTube เพราะว่าเป็นหยังแบบมันก็มีคนรัก คนชัง คนบ่มักก็มีเนาะพี่น้อง นาก็เข้าใจอยู่แบบมาพ้อคอมเมนต์ที่แบบว่าคนที่เขาบ่มักเรา บ่ชอบเรา เขามาเม้นแบบมันเฮ็ดให้เราแบบว่ารู้สึกบ่ดี รู้สึกบ่อยากเฮ็ดคลิปต่อจั่งซี้นะ แต่พอเราได้มาเฮ็ดบุญทำบุญแล้วเราก็คิดว่าปล่อยวาง เราก็เฮ็ดให้คนที่เขารักเราเบิ่งเนาะ คนที่เขาบ่รักเราก็ปล่อยเขาไป หลังจากที่ใส่บาตรแล้วนาก็สิพาพี่น้องขึ้นไปนั่งท่าอยู่เทิงศาลาเนาะพี่น้อง อ่า ท่าฟังพระเพิ่นเทศน์ เพิ่นให้พร แล้วก็ไปหยาดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาบุญมาฝากทุกคน เอฟ ซี ของนา เอฟซี พี่น้องทางไทยแล้วก็พี่น้องทางลาวนำเนาะ คนที่ติดตามนา
ผู้มีเครื่องไทยธรรมอยู่ เบื้องหน้าของเจ้าของกับตั้งจิตอธิษฐานเด้อ บัดนี้คุณตาทายกหนังสือของผู้ใด หนังหนังสือของโยมแม่ใดมามามาจับลูกมา มาจับ จะได้น้อมนำไปถวาย พร้อมๆกัน นั่งนั่งยา ทา วาริวา ปุราปริปุเรนติสาคารัง เววา
ทำบุญแล้ว ก็สิพาพี่น้องกลับบ้านเนาะจ้า นาก็อยากขอขอบคุณ ขอขอบใจคนที่ติดตามนาเนาะ นาก็เฮ็ด YouTube ได้ประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วล่ะ ผู้ติดตามก็ขึ้นไวแรง ขึ้นไวอีหลี นาก็ดีใจก็ขอขอบใจคนที่ติดตามนาเป็นกำลังใจให้นาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ
พูดไงเฮ้ยบอยเปล่าเออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ เอฟ ซี
โอ้เก่งจังเลยอุ้ยทำไมเก่งจังเลย
เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายดาภัยครับ
เรียนที่ไหนครับ
เรียนที่ทนตา
ฮะ
ทำเหม็นครับ
ว้ายไม่ได้นะ โรงเรียนอะไร
โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนพรทองเด็กดี
พลทองเด็กดีเหรอ
พรทองเด็กดี ฉันไม่มีรายได้ที่ฉันยูทูบเงินยูทูบเข้าก่อน แล้วก็บาทไม่ง่ายเลย เป็นเดือน เฮ็ดเล็บก่อนแต่ว่ากาวคือบ่มีเนาะกาวกาวสามนี่ก็คือ เล็บหมด เล็บเป็นถุงก็คง
นาก็สิขอตัวไปเก็บของเข้าตู้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี้เพิ่นก็มาซื้อของกันหลายอยู่ซื้อของไปวัดตู้มันก็เลยว่างนาก็สิขอเก็บของเข้าตู้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องสาวลาวใต้ สะใภ้ร้อยเอ็ดนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้นาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ